ไม่เป็นไร แค่นี้ลูก นะ ใครรำได้ก็ได้ถ้าเลยตั้งต้องรำถวายมือนะใครรำได้ก็รำรำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แบ่งแถวลูก
แบ่งๆกันนะครับแบ่งๆกันแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ
ได้ก็ตั้งแถวลูกนะ รำได้ก็รำรำไม่ได้ไม่เป็นไรลูกนะแบ่ง แถวที่ตลาดลูก ตั้งแถวเหมือนจะรำถวายครูนะรำได้ก็รำรำไม่ได้ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวเวลารำเสร็จแล้วลูก เวลาจะโปรยลูกนะ โปรยสองที่ลูก นะที่ประรำพิธีนี้ข้างบนใครอยู่ข้างบนโปรยข้างบนนี่แหละใครอยู่ข้างล่างโปรยที่ครูดนตรีลูกนะที่ใดที่หนึ่งได้เหมือนกันลูกนะที่ใดหนึ่งโปรยสองที่นะ โปรยนะเข้าไปถึงครูลูกนะด้านหน้าด้านข้าง พยายามให้เขาดอกไม้อยู่บนแท่นขาวนะ โรยแล้วนะอย่าปานะ ทำอะไรไม่หกไม่ตกไม่หล่นหล่นนะโรยแล้ว ใครอยู่นั่งโรยที่ครูดนตรีได้เหมือนกันลูกที่ใดที่หนึ่งได้เหมือนกันลูกไม่เป็นไร นะโรยที่แหละแท่นครูหน้าลำโพงและพระขาวลูกนะที่ครู นะ รำได้กับรำไม่ได้เป็นไรลูกนะ
ฮะไม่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 เหอะเอาเหอะจะตั้งกล้อง